เวลาที่คนบอกว่าเนี่ยคุณเป็นภาระนู่นนั่นต่างๆน่าเบื่อน่ารำคาญสิ่งที่มันผิดพลาดเลยครับความรักคือการขายไอเดียครับ ว่า ถ้าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราเนี่ยแล้วจะมีความสุข คำถามคือวันนี้คุณขายไอเดียแล้วหรือยัง ตรงนี้เป็นจุดตัด เพราะบางคนเราก็ไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วจะมีความสุขอะแต่พอเขาฉันรู้สึกว่าเนี่ยพอฉัน มีปัญหานู่นนั่นต่างๆมันก็ทำเป็นเบื่อฉันรำคาญฉันแล้วคุณก็จะออกลูกน้อยใจ พอน้อยใจเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน พอทะเลาะกันเดี๋ยวก็ท้าเลิกกัน พอท้าเลิกกันเดี๋ยวก็เริ่มที่จะดองแชทกันแล้วก็เริ่มที่จะบล็อกกันครับ แต่คุณต้องกลับมาที่จุดนี้ครับ ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเชื่อให้ได้ว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขเรื่องนี้ต้องไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับต่อให้คุณน้อยใจตีอกชกตีตัวเองอย่างไรว่าเอ๊ะเนี่ยทำไมเขาถึงไม่รัก คุณก็ได้แค่น้อยใจครับเพราะคุณไม่ได้ขายไอเดียครับเหมือนกับการที่ลูกค้าไม่ซื้อของของคุณแล้วคุณก็น้อยใจว่าเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่มีตังค์นู่นนี่ต่างๆคำถามคือคุณมีวิธีการขายที่ดีที่สุดแล้วหรือยัง คุณยั่วให้ลูกค้าอยากซื้อแล้วหรือยัง ก่อนที่จะบอกว่า เศรษฐกิจไม่ดีครับสองครับ รักเท่ากับอยากครับ อยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากสร้างอนาคตด้วยกันอยากมีครอบครัวด้วยกันอยากมีบ้านร่วมกันอยากมีลูกร่วมกัน มันมีแต่คำว่าอยาก คำถามคือเราเคยกระตุ้นความอยากอีกฝ่ายแล้วหรือยัง คำถามคือคุณได้กระตุ้นความอยากแล้วหรือยังครับ สามครับคุณต้องขยับตัวเองให้เป็นเบอร์หนึ่งครับ ในใจแฟนครับเวลาคุณถามว่าเนี่ยหนูไม่สบายทุกเดือนนะครับสามีบอกว่าเบื่อมากคนแบบนี้ภาระน้อยใจ คำถามคือคุณเป็นเบอร์หนึ่งในใจแฟนไหมตอนนี้ไม่ใช่ครับและดูเหมือนกับว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจที่แฟนมาพูดกับฉันอย่างนี้ คุณรู้ไหมครับถ้าคุณจะเป็นเบอร์หนึ่งได้ คุณไม่ควรคิดแบบ loser ครับ loser คือพวกที่แพ้ครับว่าเนี่ยเขาว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้คุณต้องคิดใหม่ครับว่าเขา เข้ามาในชีวิตถือเป็นเพียงกำไรเล็กๆน้อยๆของชีวิต อันนี้สมมุติว่าเป็นความสุขของคุณครับ 100% มีหรือไม่มีใครเนี่ยคุณก็มีความสุข 100% เพราะงั้นเนี่ยมันจะพูดเลยก็ตามแต่ช้างม้าวัวควายคุณต้องคิดแค่ว่าเขาเข้ามาเพื่อเป็นกำไรของชีวิตนะครับมันเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็น กำไรครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นต้นทุนความสุขตรงนี้ครับ แต่ถ้าคนพวก loser หรือพวกขี้แพ้มันจะคิดงี้ครับว่าฉันเนี่ยมีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ยเพียงแค่ 50% ครับ ส่วนไอ้ gap ส่วนต่างตรงเนี้ยต้องให้ใครคนหนึ่งเข้ามาเติมเต็มครับ มันเหมือนกับการที่คุณเอาหัวใจของคุณไปผูกไว้กับส้นเท้าคนอื่นถ้ามันเหยียบคุณก็เจ็บปวดแต่ถ้ามันไม่เหยียบคุณก็มีความสุขถ้าคุณมี mindset วิธีการคิดแบบนี้คุณไม่สามารถเป็นที่หนึ่งในใจของใครได้ เพราะคุณให้ค่าคนอื่นมากกว่าการให้ค่าตัวเองครับ เรื่องนี้คุณต้องไปทบทวนในคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนครับ คนเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเนี่ย มันมี mindset และวิธีคิดต่างกับคนที่ต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นนะคนวิ่งไล่ตามคนอื่นมันจะคิดว่าเฮ้ยคนคนนี้ ถ้าไม่มีเนี่ยฉันอยู่ไม่ได้ต้องวิ่งไล่ตามไม่ใช่นะครับคนเป็นที่หนึ่งมันต้องคิดว่า คนคนนี้ถ้าอยู่ก็ขอบใจถ้าไปก็ขอบคุณถ้าโทรหาก็โอเคแต่ถ้าไม่โทรหาก็ไม่ได้เป็นไรเพราะฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบมีความสุข 100% ครับ คำถามคือแล้วคุณจะอยู่ยังไงให้มีความสุข อันนี้ไปอยู่ในคอร์สนะครับอันนี้ไปทบทวนรายละเอียด process ในคอร์สครับและมันจะมี30วิธีนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้แฟนเริ่มที่จะเบื่อคุณต่างๆพวกนี้ มันจะมี30วิธีครับขอความช่วยเหลือแฟนครับและจะทำให้แฟนเนี่ยยิ่งรักครับ ถ้าเกิดวันนี้เขาเริ่มที่จะเบื่อนะเริ่มที่จะไม่อินมีเทคนิคจิตวิทยาอันหนึ่งครับคือการขอความช่วยเหลือ ในทางจิตวิทยาพบว่าเวลาที่เราเนี่ยขอความช่วยเหลือใครก็ตามแต่ คนคนนั้นนะเวลาที่เขาได้ช่วยเหลือเนี่ยแม้ว่าอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเต็มใจครับแต่เวลาที่เขาได้ให้การช่วยเหลือสมองจะไม่อยากค้านตัวเอง และจะรู้สึกว่าถ้าฉันได้ช่วยเหลือคนคนนี้แสดงว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่งนะ อันนี้เป็นจิตวิทยาเลยนะครับ ถ้าคุณขอความช่วยเหลืออะไรใครก็ตามแต่ในเรื่องเล็กๆน้อยๆจะทำให้คนชอบคุณมากขึ้น จะทำให้คนกลับมาอินกับคุณมากขึ้นครับใครอยากได้นะครับแชร์1ครั้งนะครับในการรับสิทธิ์แล้วพิมพ์รหัสครูคมเคียงข้างครับ นะครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งให้คุณครับนะอันนี้ไม่มีใครในประเทศไทยเอามาแจกกันถึงขนาดนี้นะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับเป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็งหรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่ 3 หัวปักหัวปั๊มมือที่ 3 ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่ 3 ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ Line @love_9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ